ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Anter วันนี้เราจะพาทุกคนไปรู้จักกับมดอีกหนึ่งสายพันธุ์ ที่เลี้ยงง่าย ขยายพันธุ์เร็ว ชอบกินน้ำหวาน และไม่มีพิษ ขอเชิญพบกับ มดหนามกระทิงขนทอง เป็นหนึ่งในมดที่หาได้ทั่วไปในประเทศไทย ลักษณะเด่นของน้องคือ หนามแหลมสี่อันที่อยู่บนหลัง ลำตัวสีดำ และมีขนสีทองปกคลุมบริเวณท้องหรือก้น โดยในธรรมชาติ น้องจะทำรังอยู่ตามต้นไม้ ใช้เศษกิ่งไม้เล็กๆ หรือใบไม้ประกอบขึ้นมาเป็นรัง ความน่าสนใจของสายพันธุ์นี้ คือในการสร้างรัง มดงานจะคาบตัวอ่อน มาพ่นใยใส่ใบไม้ หรือวัสดุที่จะใช้ทำรังให้ติดกัน จนกลายเป็นรังขึ้นมา เรียกได้ว่าต้องขยันทำงานกันตั้งแต่ยังเป็นตัวอ่อนเลยทีเดียว แม้แต่ตอนที่เลี้ยงในหลอดทดลอง น้องก็ยังสร้างใยห่อหุ้มหลอดทดลองเอาไว้เต็มไปหมด จนแทบจะมองไม่เห็นด้านในเลย มดหนามกระทิงขนทอง หนึ่งรังยังสามารถมีนางพญาหลายตัวได้อีกด้วย รังในธรรมชาติบางรัง มีนางพญาอยู่รวมกันถึง ห้าสิบ ตัวเลยทีเดียว ดังนั้น เวลาที่เราจับนางพญามา เราจะสามารถเก็บตัวนางพญามากกว่าหนึ่งตัวไว้ได้ในหลอดเดียวกัน แต่อย่าลืมว่าน้องเป็นนางพญาชนิดเซมิ ไม่มีสารอาหารสะสมไว้ในตัว เราจำเป็นจะต้องป้อนน้ำหวานทุกๆ สามถึงห้า วัน ในขณะที่กำลังเก็บตัวนางพญา นี่คือนางพญาที่เราจับมาได้เมื่อสามเดือนที่แล้ว ตอนนี้มีมดงานเต็มหลอดทดลอง มีไข่ ตัวอ่อน และดักแด้อีกเป็นกอง ตอนนี้บ้านนี้น่าจะเล็กเกินไป ถึงเวลาที่เราจะย้ายน้องไปสู่บ้านหลังใหญ่กว่าเดิมแล้ว แต่บ้านนี้จะพิเศษตรงที่น้องจะได้สร้างบ้านเองจากวัสดุต่างๆ ที่เราได้เตรียมไว้ให้ เอาล่ะ มาเริ่มกันเลย ก่อนอื่น เราเตรียมตู้กระจกที่มีฝาปิดและขนาดพอเหมาะ ใส่ดินลงไปเพื่อรองพื้น ในขั้นตอนนี้เราเลือกที่จะใช้ดินพีชมอส เพราะสะอาดกว่าดินที่ขุดขึ้นมา จากนั้นใส่กิ่งไม้หรือเศษไม้ไว้ที่มุมด้านหนึ่ง เพื่อเป็นการกำหนดพื้นที่ให้น้องเข้ามาทำรังในบริเวณที่เราต้องการ เราใส่หินตกแต่งไว้ด้านหน้าหนึ่งก้อน เพื่อความสวยงามและช่วยค้ำยันแผ่นไม้ของเราด้วย ใส่ขุยมะพร้าวลงไป เพื่อให้น้องใช้เป็นวัสดุในการสร้างบ้าน เราจะใส่อย่างอื่นลงไปก็ได้ เช่น ใบไม้ กิ่งไม้เล็กๆ โดยน้องจะใช้วัสดุง่ายๆที่หาได้ใกล้รังในการสร้างบ้าน มดหนามกระทิงขนทอง เป็นมดที่ไม่ชอบความชื้นมากนัก เราจึงไม่จำเป็นต้องมีแหล่งความชื้นภายในรัง แต่น้องก็ยังคงต้องกินน้ำอยู่ เราจึงนำน้ำใส่หลอดทดลอง อุดปากหลอดด้วยสำลี และนำไปไว้ในตู้ เพื่อทำเป็นแหล่งน้ำสะอาดให้กับน้อง นำกระดาษมาปิดบริเวณด้านหลังของรัง เพื่อไม่ให้มีแสงเข้ามาในบริเวณนี้ได้ น้องจะได้เลือกพื้นที่ที่เราเตรียมไว้ให้ในการสร้างบ้าน มดหนามกระทิงขนทอง เป็นมดปีนเก่ง เราเลยทาแอนสไลเดอร์บริเวณด้านบนของตู้กระจกด้วย เพื่อให้น้องไม่สามารถปีนขึ้นมาด้านบนได้ เมื่อบ้านพร้อมแล้ว เราก็ใส่น้องๆลงไปได้เลย หลังจากนี้คือการรอให้น้องสำรวจพื้นที่ใหม่ เมื่อน้องเจอที่ที่เหมาะสมในการสร้างบ้านใหม่ กระบวนการสร้างบ้านก็จะเริ่มต้นขึ้น แต่ขั้นตอนนี้ต้องใช้เวลาค่อนข้างนาน เราจึงอยากจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับอาณาจักรของหนามกระทิงขนทองอีกแห่งหนึ่ง นี่คือจัดอะ นี่คือจตุดารุณี อาณาจักรของมดหนามกระทิงขนทองที่มีนางพญาถึงสี่ตัว น้องๆสร้างรังอยู่ในพื้นที่แผ่นไม้ยูคาลิปตัส และใช้วัสดุเป็นขุยมะพร้าวที่เราเตรียมไว้ให้ เราติดตามตั้งแต่น้องทั้งสี่เริ่มสร้างรัง จนกลายเป็นอาณาจักรที่ยิ่งใหญ่ในปัจจุบัน และอาณาจักรนี้ยังคงขยายต่อไปเรื่อยๆ ไม่สิ้นสุด ในช่วงแรก เหล่ามดงานเริ่มต้นสร้างพื้นที่แห่งนี้ให้กลายเป็นบ้านที่น่าอยู่ มดงานจะคาบน้องตัวอ่อนมาพ่นใยติดกับใยมะพร้าวและดิน เพื่อสร้างเป็นกำแพง ทางเข้าออก จากเส้นต่อเส้น มดงานทุกตัวทำหน้าที่ของตัวเองกันอย่างขยันขันแข็ง หลังจากเวลาผ่านไปหนึ่งเดือน บ้านก็เหมือนจะเกือบเสร็จสมบูรณ์แล้ว เรามาดูรอบๆบ้านกันดีกว่า ว่าจะเป็นแบบไหน จะเห็นว่าทางเข้าออกถูกสร้างเป็นรูกลมหลายๆรู ขนาดพอดีกับตัวมด เพื่อป้องกันแสงและศัตรูตามธรรมชาติ ไม่ให้เข้ามาได้ คราวนี้เรามาลองดูภายในรังกันบ้าง ด้านในถูกกั้นแบ่งไว้เป็นห้องๆ เป็นภาพที่สวยแปลกตามาก แถมยังมีมดงานคาบตัวอ่อนมาสร้างบ้านอยู่เรื่อยๆ แต่มองจากด้านนี้เราจะไม่ค่อยเห็นมดในรังสักเท่าไหร่ เรามาลองดูอีกด้านกันดีกว่า ดูเหมือนมดส่วนใหญ่จะมารวมตัวกันอยู่ฝั่งนี้ โดยเฉพาะห้องด้านบนกระจุกกันแน่น จนแทบจะไม่มีที่ว่างเลย แต่เราคงจะไม่ได้เห็นห้องของนางพญาแน่ๆ เพราะห้องสำคัญนี้คงจะอยู่ด้านในสุดของรัง เป็นพื้นที่ห่วงห้ามจากคนภายนอกอย่างเรา นี่เป็นอีกหนึ่งวิธีการเลี้ยงมด ที่เราอยากแนะนำให้ทุกคนได้ลองทำกันดู ถึงแม้ว่ารังแบบนี้ เราจะไม่สามารถเห็นมดได้อย่างชัดเจนทุกซอกทุกมุม เหมือนกับการเลี้ยงมดในรังปูนหรือรังอะคริลิก แต่การได้เห็นมดสร้างรังด้วยตัวเอง ตั้งแต่ตัวอ่อนทอใยเส้นแรก จนกระทั่งเป็นรังที่ซับซ้อนและสวยงาม เป็นอีกหนึ่งความพิเศษที่ไม่ใช่ใครก็จะสามารถเห็นได้ง่ายๆ มีแต่คนเลี้ยงมดอย่างพวกเราเท่านั้น ที่จะได้เห็นภาพน่าประทับใจของธรรมชาติแบบนี้ สำหรับวันนี้ Anter ก็ขอลาไปก่อน บุยบุย
อย่าลืมกดไลค์
กดแชร์
กด Subscribe
กดกระดิ่งกิ้งกิ้งด้วยนะคะ